ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังฟังการกระจายเสียงของสถานีวิทยุอส พระราชวังดุสิตโปรดเตรียมเคารพธงชาติครับ
เวลา สิบแปดนาฬิกา
ที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นเป็นการเทียบเวลาและถ่ายทอดเพลงชาติจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยครับ